เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเมนูสวนกระแสสองเมนูครับมาครบมาเต็มทั้งสองคู่เลยครับเมื่อวานนี้ทางด้านเลกาเนสนะครับนะบอกแล้วว่านะครับจะแบ่งแต้มกับคิโรนาครับเมื่อวานนี้ก็จบเสมอนะครับนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับเอแซอักมากับทางด้านของเบต้าบอกแล้วว่าให้อยู่เบต้าวันนี้จะแบ่งแต้มได้หรือไม่อาจจะแพ้ไม่เกินถึงสองประตูก็หวานเจี๊ยบครับจบเสมอกันไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่หน้าช่อง TikTok ครับวันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มให้สองเมนูเหมือนเดิมครับเดี๋ยวรอบสี่โมงมาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงชอบสองเมนูนี้นะครับไปกันแบบไวๆครับ เมนูแรกครับมองไปในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นปารีสจะเจอนะครับกับทางด้านของนีสนะครับนะเมนูนี้ครับให้ชิมไปที่นีสครับบุกไปนะครับจะแบ่งคะแนนกับปารีสกลับบ้านได้อย่างแน่นอนครับเมนูแรกให้สวนกระแสไปที่นี้ได้เลยครับเมนูที่สองครับมองไปครับในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นคู่ของด้านแซมร็อกโรเวอร์จะเปิดบ้านเจอกับเชลบอนวันนี้ครับมองว่าเชลบอนบุกไปครับจะแบ่งคะแนนได้เช่นกันครับหรือไม่อาจจะมีถึงสามคะแนนให้เห็นครับประมาณนี้ครับสำหรับสองเมนูสวนกระแสครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับใครอยากรับแนวทางที่มากกว่านี้ครับใต้โปรไฟล์นะมีทางเข้าอยู่ครับเข้ามาวันนี้ครับหนึ่งใบม่วงเท่านั้นครับสามารถรับเสื้อทีเชิ้ตฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ผมจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลือกใส่เลือกสโมสรมาเดี๋ยวผมจัดให้สวัสดีครับ